สวัสดีครับพบกับทีมวัดเป็นพีนะวันนี้เราก็จะมาเล่น เบสบอล ฟาร์มกันรัวๆ ไม่เพื่อนฟาร์มบ้างเลย สีเขียว ไม่มีลองกดดูเผื่อแหลก มี8ก้อนจะไม่กันเตียง ไปกันเตียง กันเตียง เอากันเตียง กันแบบทุเรศทุเรศ กันเพื่อนไม่กันเราก็กันเอง ชึบชึบชึบ กันนั้น ถ้าดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อาจจะพูดเบาไปหน่อย มีอาหารให้กินฟรี ถ่ายแค่10 นาทีเอง ใครทุบมาเอาอยู่ตรงนี้ มา ขอเล็กน้อยเดี๋ยว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7ขอเล็กน้อย6ก้อน ต้องการทองแดง ต้องการทองแดง ด้วยเหล็กด้วยเหล็กเหล็ก ไม่ใช่เด็กนะเหล็ก ฟาร์มคนเดียว ใครมีผ้าคลุมถึงว่าโหด ไม่ให้กูเลย เอาไปให้ตูบ้าง อีก ที่เก็บ ได้สี่ อ้าวสวยแล้ว เฮ้ย จริงป่ะเนี่ย พูดจริงดิ นะครับ ชื่อช่องนี้นะครับ ก็ช่องชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม